สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHAINZ แปดแปดแปด นะครับ วันนี้เราอยู่กับเว็บไซต์ MEGALAND นะครับ ตลาดกลาง NFT นะครับ ของ Bitkub เอ๊ะ ไม่รู้ของ Bitkub นะครับ แต่ก็เครือ Bitkub Chain นั่นแหละนะครับ ก็ผมเห็นมีฟีเจอร์ใหม่นะครับ แต่ยังไม่เห็นประกาศเป็นทางการบนหน้าแฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ฟีเจอร์ที่ว่านี้ก็คืออ่าอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ทุเรียน เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ จะมี Sale History อยู่นะครับ ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา จะเห็นเลยว่าจากใครขายไปให้ใครนะครับ แล้วก็คนเดิมเนี่ยก็ขายต่ออีกทีนึง ยี่สิบสอง กุมภายี่สิบสาม กุมภาโอ้ยห่างกันไม่นานนะครับ จากครั้งแรกตั้งราคาขายไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า USDT นะครับ ขายอีกที สองจุดสามเก้า LUMI โอ้กำไรเท่าตัวเลยนะครับ ภายในแป๊บเดียวเนี่ย ประมาณนี้นะครับ อันนี้คนละเหรียญกันเนาะ คราวนี้ผ้าปิดตานะครับ โอ้นี่ตั้งแต่ธันวาเลยนะครับ ข้ามมานานมาก ห้าจุดห้า LUMI ขายได้ สิบแปดจุดห้า กำไรเกือบ สี่ เท่านะครับ และผมว่าราคา LUMI ก็ไม่เท่ากันนะ อันนี้ผมจะยังไม่เจาะรายละเอียดแล้วกันนะครับ อันนี้ดาบกาวนะครับ เราไปดูกัน อ่า อย่างอันนี้ โอ้นี่ตั้งแต่พฤศจิกานะครับ หนึ่ง LUMI แล้วเมื่อกุมภาที่ผ่านมาขาย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า ครับนะครับ อันนี้ผมจะยังไม่เจาะรายละเอียดนะ ให้เห็นว่ามีหลากหลายนะครับ ส่วนอันนี้ผมให้ดูสามไอเทมเลยนะครับ คือถึงแม้ชิ้นนี้จะเป็นขายหนึ่ง LUMI คือครั้งแรกเลยนะครับ สิบเก้า กุมภาที่ไอเทมนี้เลย หมายเลข หนึ่งเก้า กว่าๆนะครับ ยู อาร์ แอล ข้างบน ถึงแม้เราจะมาดูรายละเอียดที่ชิ้นแรกที่ไอครั้งแรกที่ขาย แต่ Sale History ก็จะโชว์ทั้งหมดนะครับว่าครั้งแรกขายหนึ่ง LUMI ครั้งที่สองขาย หนึ่งจุดห้า ครั้งที่สามขาย หนึ่งจุดแปด นะครับ นี่นะครับ ชิ้นที่สองขาย หนึ่งจุดห้า ชิ้นที่สามขาย หนึ่งจุดแปด รายละเอียด Sale History จะโชว์เหมือนกันเลย เพราะว่ามันเป็น NFT Token ไอ ดี เดียวกันเลยนะครับเนี่ยหนึ่งลงท้าย หนึ่งสี่ศูนย์แปดศูนย์ นะครับนะครับ อันเดียวกันเป๊ะ ถ้ากดเข้าไปดูเลยเห็นประวัติทั้งหมด จากตรงนี้นะครับ คนแรก Wallet ลงท้าย เก้าหกสองหก ขายไป เอฟ ศูนย์ เอ หก เอฟ ศูนย์ เอ หก ก็มาขายต่อคนที่ซื้อก็ เก้า อี หก ห้า นะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า ตรงเป๊ะนะครับ แต่มันจะมีไม่ตรงอยู่ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า อันนี้สามชิ้น คราวนี้ดาบกาวตัวนี้ อ่า คราวนี้ก็จะโชว์ว่าครั้งแรกที่เคยขายเลยของชิ้นเนี้ย หนึ่งจุดห้า LUMI แบบประมูลนะครับ AUCTION นะครับ ประมูล ไปให้ wallet ตัวนี้ wallet คนนี้ก็ขายต่อที่ ศูนย์จุดสองสองเจ็ดห้า ครับนะครับ โอ้อันนี้สุดยอดเลยวันเดียวกันเลยนะครับ ประมูลได้ตอนตีห้าครึ่ง วางขายต่อหกโมงมีคนมาซื้อนะครับ โอ้ดาบกาวจริงๆ ส่วนอันนี้นะครับ Hunter Mantle อ่าลองดูนะครับ ยี่สิบแปด ตุลานะ ขาย ห้า พฤศจิกา อันนี้ สอง ครั้งนะครับ ห่างกันแค่อาทิตย์เดียวนะ ทุกคนดูเหมือนว่าจะขาดทุนใช่ไหม ขาย หนึ่งพันห้าสิบ ครับ แล้วถ้าไปดูณตอนนี้ราคามันจะตีไว้เป็นแสนนะครับ แต่ผมจะพาไปดูว่าจริงๆแล้วขาดทุนหรือกำไรเท่าไหร่ เรามาดูที่ผมดูราคาที่หน้า Bitkub Market เลยนะครับ ขายครั้งแรก หนึ่งพันห้าสิบ เหรียญนะครับ เมื่อ ยี่สิบหก October นี่นะครับ ยี่สิบหก October ราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม บาทนะครับ อาตีสัก อา สามสิบสาม นะครับ กดเครื่องคิดเลขนะครับ สามสิบสาม คูณ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ขายครั้งแรกนะครับ เนี่ย เมื่อ ยี่สิบแปด ตุลาเนี่ย มูลค่าถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ สามหมื่นสี่พัน หรือ สามหมื่นห้าพัน ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ คราวนี้เรามาดูว่ามีคนซื้ออีกทอดหนึ่งเมื่อ ห้า ห้า พฤศจิกา แปดร้อย เหรียญ ห้า พฤศจิกาตรงนี้นะครับ ตีซะเหรียญละ แปดสิบ แปดสิบ บาทนะครับ เป็นเงิน หกหมื่นสี่พัน นะครับ สรุปแล้วกำไรเกือบเท่าตัวเลยนะ คนเนี้ยนะครับที่ซื้อมาก่อนเนี่ย ภายในอาทิตย์เดียวขาย โอ้โห กำไรเป็น สามหมื่น เลยนะ มูลค่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูตลาดกันดูนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรยังไงนะครับ อันนี้หน้าแรก all เลย มีอะไรขายนะ ตอนนี้บ้างนะที่เพิ่งลงขายเลย Morning Moon หมดเลยนะครับ NFT อื่นไม่มีมาเลย เนี่ยผมลองดูแว่นนะครับ ตัวนี้ ลองจิ้มไปดู โหลดสักพัก อ่า แปลว่าแว่นนี้ไม่ใช่แว่นมือหนึ่งนะ แว่นมือสอง นี่นะครับ มีการขายไปแล้วหนึ่งครั้ง ศูนย์จุดห้าห้าห้า ครับ เรามาตั้งขาย ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูประมูลบ้างครับ อืม พวกนี้น่าจะมือหนึ่งนะ อ่ะ ผมลองเช็คแว่นดูสิ ผ้าปิดตานะครับ อ่า อันนี้แปลว่ามือหนึ่งนะครับ History not found ไหนดูซิ Bitkub Official Line Dodge อันนี้ก็ของมือหนึ่งนะครับ อ้าว ประมูลน้องแมว ยังไม่มีใครบิดนะครับ โอเค ก็ฟังก์ชันใหม่ Sale History ประมาณนี้เลยนะครับ จะว่าไปในเมื่อน้องแมวมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองดูซิว่าน้องแมว ขายออกหรือยัง ในตลาดนะครับ เพราะเห็นมีขายหลายตัว ไปดูที่โซลเลยนะครับ รีลิกแค่นี้น่าจะโอเค ดูซิ แปลว่าน้องแมวยังไม่เคยขายออกในตลาดนะครับ มีแค่ Blue Diamond แล้วก็มงกุฎนะครับ มงกุฎขายออกไปเท่าไหร่ แปดชิ้น ลองไปดูแบบประมูลนะครับ เคยประมูลมงกุฎไปสองชิ้น ไหนลองดูชิ้นนี้นะครับ ประมูลกันดุเดือดเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ ประมูลกันสิบแปดครั้งนะนะครับ เริ่มต้นสิบห้าครับ จุดศูนย์หนึ่ง จุดศูนย์สอง จุดสาม จุดศูนย์สี่ โอ้โห ทีละน้อย ทีละน้อย โดดมาสิบเจ็ด โดดมายี่สิบ แล้วผู้ชนะก็ ยี่สิบจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งเอาจริงๆที่มาประมูลเนี่ย ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ นี่ครับ ครั้งแรกประมูล จบที่ สี่สิบจุดหนึ่ง โอ้ ผู้ซื้อนี่ คนเดียวกันเลยครับ ทั้งรอบหนึ่งรอบสอง เดี๋ยวนะ อ่า อย่างนี้แหละครับ ที่ผมคิดไว้นะ จุดตั้งต้นคือคนนี้ wallet นี้นะครับ ซี หก เก้า เอ ตั้งขาย สิบสาม ธันวา แล้วไปจบที่ สี่สิบจุดหนึ่ง คนซื้อคือคนนี้ นะครับ แต่ มันคือ NFT เดียวกันนะ ก็คือเลข Token ไอ ดี คือเลขนี้เลยเนี่ย อยู่ดีๆก็ถูกขายอีกครั้งในอีกสองวันนะครับ แล้วปิดไปที่เท่านี้ โดยที่คนขายเป็น wallet อีก wallet หนึ่งที่ไม่ตรงกับ wallet นี้ นะครับ แล้วคนที่มาซื้อก็คือคนนี้ ผมเดาว่าคนเนี้ยปั่นราคาหรือซื้อของตัวเองแน่นอน ผมเดาว่าอย่างนั้นนะว่า อย่างที่เมื่อกี้เราดูดาบ ดาบกาวหรืออะไรไปเนี่ย ซื้อสามทอดก็ช่าง มันจะตรงกัน คนซื้อคนนี้ก็มาขายต่อ คนที่สอง คนที่สามมาซื้อตรงนี้ก็ขายต่อแล้วเป็นคนที่สี่ แต่เนี่ย คนละคนไม่ตรงกัน แปลว่าคนที่ซื้อไปรอบแรก Token ตัวเนี้ย แล้วไปโอน โอนให้ wallet ตัวนี้ แล้ว wallet ตัวนี้มาตั้งขายอีกทีนึง แล้วตัวเองก็มาซื้อ ชัวร์ครับ ผมเดาว่าอย่างนั้น อันเนี้ย เจ้าของเดียวกันนะปั่นราคา พอมันถูกเกินไป ไม่อยากให้ไปตกในมือคนอื่นนะ ก็เอาตัวเองมาซื้อ ผมเดาว่าอย่างนั้น ครับนี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่เรามาดูได้ว่า เอ๊ะ มันเคยผ่านมากี่มือ มันเคยซื้อขายเท่าไหร่ อย่างที่ดูไปก่อนหน้านี้ว่า ชิ้นเนี้ยนะครับ ที่เรามาเห็นเนี่ย อาจจะไม่ขาดทุนเสมอไปนะ ราคาที่มันลดลงเนี่ย อยู่ที่ว่ามันคือเหรียญอะไร อย่างอันเนี้ยเหรียญครับ ขายครั้งแรกเหรียญครับ สามสิบ กว่าบาท ขายรอบสองเหรียญครับมันพุ่งไป แปดสิบ นะครับ มูลค่าที่ได้เหมือนจะน้อยลงนะ แต่จริงๆกำไร สอง เท่านะครับ โอเคครับ ก็จบรีวิว ฟีเจอร์ใหม่ของ MEGALAND เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ